สบายดีพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องจ้า,มาเมื่อนี่มาพบมาส่องสาวหลานสเนอย์ละเด้อสบายดีกันตอนเช้าเนาะพี่น้องนะตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเนาะพี่น้องเนาะพากกันรีบว่าสั้นพี่น้องเนื่องจากว่าเขาจเจ้าโทรมาว่าให้รีบมาในเด้อให้พปหดอดันบ่นสอบใบขับขี่ก่อนแปดโมงเช้าเนาะพี่น้องตอนนี้เจ็ดโมงแล้ว มีเวลาหนึ่งสโมงพี่น้องมาเบิ่งกันว่าเขาสิทันบ่ไปกระพริบปัตติขึ้นเก้าพี่น้องจ้ adi, <อ>จะบายดีพี่น้องไปวันที่สองมาเนี่ยวันที่สองพี่น้องเมื่อนี้ไปสอบเนาะไปกระพรด้ลูกอ <A adi. S 1> เออไปกับคนน้อยคือเก้าพี่น้องจ้าเมื่อนี้ไปสอบมาเบิ่งกันว่าพอปัตต้สิถือฮักจนนักคะแนนที่ได้จักคะแน,นนเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื่อนี้ฉลาก,กับเป็นมือที่ไปสอบเนาะพี่น้องฉลาดชีเราให้ฟังเนาะ ข่าใช่ใจอสอบใบขับขี่อยู่ประเทศเราสลากเสียไปทั้งวัหมดร5อยบาทเด้อพี่น้องาหาว่าคิดเป็นเงินเก,ก็บก็ประมาณสาหลักเก็บเนาะพี่น้องเนาะเป็นอย่างไรพี่น้องแพงบอ่อหรือว่าอย่างไรแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยนะบอน่อแพงเนาะอยู่ประเทศไทยบออ่อแพงส่วนอยู่ฝั่งล่าอ่ะเขาเขาจ้างเขาเจ้าเนาะเ <Yeah. S 1> ขาจ้างเขาเจ้าพี่น้องเขาไปเรียนเองเขาว่นดี้ไปเรียนเอง,อเเองอะนะเอกสารยัง ตแต่ไปสอบเขาเจ้าเขาจ้างเขาจอนวิ่งเอกสารหายนะเ่ายังไงเนื่องจากว่าเขากับบมมีประสบการณ์เนสองเขากับบมมีเวลาเนี่เนอพี่น้องเขาอย่างไกลยุสวรรค์ผมพี่น้องเลยเวลาเขากับบุคอยร้ายพอแฟตีเมันกัเฮ็ดเบียยตลกเลยเนอพี่น้องเนะก็เลยว่าเออทางนั้นเขาจ้างไปก่อนเนะ เดี๋ยวเขาจังคอยเรียนรู้เอาหนะพี่น้องแต่ความจริงสระก็อยากเรียนรู้เองอ่ะแหละเดรืจังจะวันโมมีเวลานำเหนือแหละอีกอย่างมันจะอยู่ใกล้เนาะพี่น้องเนาะสระก็ขับรถเองโบเป็นนะนะทหารว่าสระขับรถเองเป็นสระกยิ่งกว่าชีแบบเป็นคนแบบวิ่งเต้นนะแต่วันขับก็บโบเป็นต้องขอเป็นตีพาไปแหละอีกอย่างขอเป็นตีก็บจิเบียงจิดงานเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันเนาะว่าสีเป็นอย่างไรไปเดินทางกันต่อไปสามคนพอไม่ลูก ขนขนหน่อยกินนมแต่เช้าเด้อขนหน่อยมาพี่น้องออกจากบ้านนุงหินไป็ที่เรีบร้อยเนาะมุ่งหน้าสู่เซโนเลยเอาชิเจอด่านอีกบ่นน้อเหมือนนี่เันก่อนก่อนนะเจ้าวะตอนตั้งแปดโมงนี่เพราะว่าในเจอไปด่านหนึ่งเนาะพี่น้องเสียเงินไปเกือบสิบบาทไทยหรือว่าหกหมื่นกียตลาวเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งกัน มาพี่น้องพระเจ้ากะโทนำอยู่พี่น้องจ้ายังทันหอดไซอยู่รถกันไลายมือนี่พี่น้องเลยรถาลครับแซงมาได้เลยถนนว่าสองเลนเนาะมันจะแซงกันยากคะแ่ารถอี่ฟังหนึ่งสวนมาแซงมาได้เลยนะ เด้อพี่น้องพอเฟตต้ไปแล้วพ่อวันนี้เป็นวันสอบมาหอนอีกทีแปดโมงสิบเจ็ดนาะพี่น้องกูว่าแหละมันกะต้องใส่เวลาเดินทางเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องเตรียมตัวใส่เสื้อแล้วเนาะใส่ผ้าชุดะจมูกน้ำพีนอ้อยจิบหลดไหนเด้อก็เสือก็ให้ก็เสือ,อเองนะคะ เบอร์สามโอเคปิดสื่อหรือเปล่าประเทศนี้กูมาพี่น้องตอนนี้พอแพตตี้กำลังเขาไปอบรุ่มเนาะพี่น้องเนาะในการทางชิ้เตียมสอบใบขับขี่เนาะพี่น้องยืน่นเอกสารเขาไปแต่ละคนที่มาอันสอบใบขับขี่กัสิมีเบอร์สือแต่ละคนเนาะพี่น้องพอแพตตี้ก็เขาไปจ้่พี่น้องนักเรียนเข้ากับมาหลายเด้อเมือนนี้เมื่อวานนี่ก็มา สอบน้องพี่น้องม,มือนี้ก็มาสอบจ้ะยื่นไหมเออดอกไม้ลูกดอกไม้ดอกไหมหาบรรยากาศน้อพี่น้องเนาะน้าพี่น้องตอนนี้สละกกนังรอนางรอ,อถพอปพกตินาะพี่น้องปกพพติกำลังไปอบรมเนาะพี่น้องเตรียมการสอบไปขับขี่นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ นักเรียนเขาก็มาหลายพี่น้องเมื่อนี้มาสอบกันหลายเลยเนาะพี่น้องเพราะมันจะเป็นหวดงวดเนาะพี่น้องเนาะพักกันหลีบมาแต่เช้ามาหอดอ่าก้มตอนแปดโมงสิบเจ็ดนาทีนพี่น้องอเลดพี่น้องจาโอเคเนี่ยเข้าไปเบิ่งกันมานักเรียนเราเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมพี่น้องอาก็มีไปเขอาไปคนเดียวบ่เขอาไปคนเดียวบ่ไปทาอย,ยู่ผมอ่ะเอาหนึ่งใบเนี่ยไปขันทืน ใส่อะนะใส่เกะไปพี่น้องพอแบตตี้ไปแล้วได้คิวเลยเนาะพี่น้องบอกให้พ่อชูๆไว้ชูๆบอกพ่อชู้ๆพ่อให้พานเลยให้ไปเพืเดียวเนาะพี่น้องแล้วฉลาดฉันไม่ถามเหมือนยู่ฮ่มไปเออ ใส่หมอกสลีดีแล้วคนน้อยกันมามาแม่ถือให้ไปย่างไปน้ำเพาะย่างไปห้ยกำลังใจเพาะเนาะจู้จู้เนาะจู้จู้โอ้ภาษาอยู่ห่มหน่อเนาะโอ้ต่อแถวกันเขาเนาะพี่น้องป้าพ่อพงย่างไปหาเพาะรถก็มาหลายหลายพี่น้องเลยมื่อสามเด้อพอปกติ มาพี่น้องต่อแถวกันเข้าไปเนาะมาพี่น้องพอปฏิเ้นไปแล้วพี่น้องพอปฏิหอดหมดแล้วอันนี้คือเซตเลยเดอ้อพี่น้อง ก็คือว่าครับรอบเดียวคือจบนอนพี่น้องเนาะเมื่อสอบริงนะครับรอบเดียวจบเลยนอนพี่น้องรถก็ค่อนข้างหลายเด้พี่น้องเลยมันมาเรื่อยๆนอนพี่น้องเนาะนี่แี่จคนมาสอบทั้งนั้นเลยอ,อพอแร์ติเขาถอยตัวทีเด้อพี่น้องเขาถอยตัวทีแล้วถอยตัวทีกับอ่า พรเอโตซีนี่ค่อนข้างสิยากสําหรับพอปกติเนาะออกได้บ่สิได้จักคะแนนเนารถคันสีดําบ่เด้อพี่น,น,น้องไ้บ่เนาะ รุดน้ำพอปัติเพื่อนกระต่นเต้ดเลยพี่น้องยันบัวผ่านไหมปะไปแล้วพี่น้องเรือผัวผ่านเนาะไปแล้วมาแล้วพี่น้องพอปัติโอ้ยมาแล้วจอดตรงนั้นอีกนิดนั่ง

มาแล้วครับไอใส่้จับวเฮ้ยบอไปจบใส่เกือบลืม,ล,มลืมไปลืมไอ้บี้เจ็ดไปเขาบี้แปดเลยวันนะ่ะซบพอยใหญ่นั่นอีกแหลนะ,ะ,ะลนี่ค่ะทำรถดขนันแลยเมนนื่อวานเอาเจ้าบร่ได้เปิดว่าขอถ่ายคลิปให้อยู่บร่ได้เปิดแล้ว ล right care, oh, ืมเดีเชียร์ขาป่ายังไหไอเลนเชียร์ขาป่ายังนี่เดี๋ยวป่ายที่มันมาติดอ๋อได้จ้วยเขาว่าเดี๋ยวจะได้เชียร์ขาป่ายใหมันเลยให้เขาเลยขาป่ายยังฮะป่ายนี่ค่ะมาติดเนี่ยเชียติ จะไปใส่ถอยรถครับเปเรื่ต้บีเจ็ตมั้งเหนื <c oughs> ่ย <c oughs> อย่าบั้งแหนเพราะที่ไรลูกมันต้องไปออมบีเจ็ตมาสมันว่าจะไปบีแปดมาพี่น้อง,งตืง่นคาังเลกขังเล็กตั้งแต่ซื้อมาเกือบสองเดือนเนาะเดือนกว่า <c oughs> เติมน้ำมันขังแรกเนาะพี่น้องเอาสามแสนสามแสนเติมเงินทีเติมน้ำมันทีหนึ่งสองสามแสนแม่พี่น้องเงติมน้ำม,ม,มันขงันงแรกเนาะเดี๋ยวไปสือมาเดือนกว่าเนาะ เอาไปได้ลูกเอาไปได้เอาแม่เอาเยอะชมแซนมันถือกลิตรสิลิตรสองลิตรสองถือลิตรเท่าไหรจันสิบเก้าพันหกร้ สิบเก้าพันหกร้อยอันนี้ปตทเนาะจุดทีททปตทรเราเลือกเติมปัป๊มปตทจ้ะตายแบบนี้ยิงยงาวบานเฮาแบบนี้อกลับบ้านเราพี่น้องคนลืมพี่น้องจ้าลืมขั้นตอนหนึ่งลืมเขาวีเจ็ตนะพี่นอ้องถือท่าคะแนนแน่นอนไม่สมบูรณ์แน่นอน ำลังออกจากปั๊มน้ำมันนะพี่น้องเพิ่งขีเติมน้ำมันขั้งแรกตั้งแต่ซื้อมาเนาะพอพอคอยได้ไปใส่เลอพี่น้องเพิ่งจะขึ้นมาสวรรค์น,นีสนะ่สามรอบเนาะสามรอบนี่เติมไปสามแสนนะพี่น้องสามแสนกีบกะนี่ไปบ่าสี่ร้อยกว่าบาทเนาะพออัน, 3, ออนสามแสนพอสามร้อยเออสี่ร้ <4, 000 S 1> อยเออสี่ร้อยกว่าบาทได้สิบหาลิตรเด้พี่น้องลิตรละสิบเก้าพันเป็นเงินบาท ก่าพันหกร้อยันสิงหาลิตรสองสองจุดแในสิหาจุดสอาบจคอยไหวใช่เดี๋ยวสิหานให้พี่น้องบึ่งชิ0เก่าพันเทาไรก็ดิหนึงเก่าพันร้อยเท่าไรเศษกะบูจำอะไรออปัดไปหกรยเนาะ1ิบเก้าศูนย์ศูานไหค ลิตรละยี่สิบแปดบาทเด้อพี่น้องที่ว่าลิตรละยี่สิบเก้าใปัดไปเพราะว่าบุคคอยได้ไปสาเนาะพี่น้องสลากกัอยู่แต่เพื่อนพอปกติกัเฮต้เวียซื้อรถมากกว่บุคคอยได้ไปสานะพี่น้องบุคคอยมีเวลาเที่ยวบุคคอยมีเวลาไปพอปรนไดเนาะเป็นยังไงข้อมือซึกนะก้บมมักเที่ยวข้อมือหมักเที่ยวบุมีเงินเที่ยวกุคคอมีเงินเที่ยวอ๋อบุคท่นพี่น้องเอ๊ หาเงินเที่ยวนี่หาเงินเห็ดวิอยากก่าท่านเที่ยวมีเต้ไล่ออกช่องนีมเชื่อกิดเงี้ยโมพ่อ <c oughs> ขนาดสิ้นปียังพาก,กันบไปเที่ยวใส่โนพี่น้องเนะาะหาแต่ไล่ออกช่องเพราะโมเชิ๊เป็นยังไงไปขับรถยันขับรถโอเคแล้วโอเคแล้ว่นรอเป็นเหล้าเต็มโตพี่น้องเ,อ <c oughs> เป็นเหล้าเต็มโตเนาะพี่น้อง <c oughs> แต่ก่อนเนาะบ่มีนบ่มีใบขับขี่กับคนฝั่งจีไปใช้มาใช้กับยันถึงกักขนาดพี่น้อง วันที่นี่ก็สิโอเคแล้วแต่ว่ายาังบ่ทันได้เลยเด้อพี่น้องเด้อาอาทิตย์หน้าเนาะเขาเดียบอกมือมาอ,อกว่ามือได้ขอกปแล้วคะแนนมันได้เนาอาจารย์ทูบอกใหญยอาจารย์ทูบอกนเนาะเขาต้องแจง้งกระเดาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอีกหนึ่งอาทิตย์เราก็จะลกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ภารกิจไปหนึ่งอย่างคือว่าเกือบสมบูรณ์แลวเนาะในการทาเตรียมใส่กระดุลเฮานี่กระเทิบกระเซตแล้วกล้องย้อนปิดกระเซตแล้วเนาะใบขับขี่กระเซตแล้วขั้นตอนที่แบบว่าใช้เงินนักนะแคือว่ารดแล้วเราพี่น้องมาที่นี่กับเรือแค่หาเงินเติมน้ำมันรถหาเงินเติมน้ำมันรถมาที่นี่ตัวสำคัญเลยนี่บมสตัวสำคัญเลยไปใดรือไปบ่ได้กัตตัวนี้แหละเมนทุกอย่างมีครบเลย เงินเติมน้่มันหลดมาที่นี้ยังบริกินเขาเศร้าเลยพี่น้องพากันเป้าแห้งนะตอนนี้ก็เป็นเวลาโอ้ี่สิบมุงเลยไปกินอีกที่คือเขาเที่ยงันมั่งนี่เนาะรถสลายบมีป้ายเนาะพี่น้องเขาเจ้ากันเลยเอาป้ายมาติดห้เสียขาป้ายนะหนึ่งเซนกีบเนาะหนึ่งแซนก,บนนนกีบกรตี้ไปวันลยห้าสิบบาทเนาะ <c oughs> แหละพี่น้องเลยเขายังบอกพ่อสี่ประมาณนี้แหละโอเคพี่น้องเดี๋ยวเขาเดินทางกลับมาที่นี่อ่าตอนที่อัเขาไปอบรุมมันนี่ไอเขาเจ้าอบรมเนื้อไดเป๊ตติกกุ๊กกากาไหมเหรอแกนขับตามที่มาแล้วก็กาอ่าอ๋อใครๆขอสอบเออใครๆขอสอบอเป๊ตติกขอสอบขอข,อข,อข,อขอ้อขอเ่าะไปนะเขาไปกลับอืออื อยู่ในคอมบ่เข่าคอมเยอะคอมเยอยก็ง่้วเขาไปได้ยังไม่เขาทำจนลบนะเ๋ยวอขับรถขับยัง่ะใส่ขบถามเดิมไปเขาไม่ได้ทม บอกทางบอกอย่งนี้นะมัได้ทมีแต่เกิดอุบัติเหตุบอกไอ้นี่นอ่ะเื่อแล้วเวลาออกรถแลงนยีนยขนะี่รถในทางเขาสังเกตยังแน่ยังแน่นี่ะเขามีแต่ติ๊กเนี่ยนะขนาดเบิกล้านีก้นี่คไม่น่าจอก็ถือว่าผ่านไปแบบ ลับลื่นเนาะโอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วพี่น้องเอามาดานบก,กับมดนเนาะประมาณสมมุติหนึ่งได้เนาะเป็ดเช็ดเห็นะเนาะสมมงติสมมุตกว่าไปเดี๋ยวต้องเนี่ยโอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮากลับบ้านกันมาทีนี่นี่พี่น้องมาหอดบอลนี่ก็คือกำลัง สร้างถนนใหม่เนาะเขาเจ้าเสีเห็ดบอนสั่งน้ำหนักกันเลยพี่น้องก็คนข้างสิคุกคักอยู่นี่คึกคักคึกคักคนหลา่คนหลา่เขาเจ้าสร้างถนนใหม่เขาเจ้าเสีเห็ดบอนสั่งน้ำหนักของรถบรรทุกเหมือนไหมน้ำหนักของรถบรรทุกกลทางนั้นก็หยกเคียนขยานดิเกี่ยวกับเคียนขยานยานคามาบ่มีเวลาถ่ายบ่มีเวลาถ่ายเลยคามาเน่ะพี่น้องเพราะเฝ้าแหง แทงเล็กบ่รูปอบออระบายน้ำยันว่าใส่ถอระบายน้ำเป่าฝุ่นโอ้ยแทงอันนั้นสิเขาสีเห็ดอันนั้นเ้ยัง่ลังกันนะบ่กันไอเขาเห็ดซิ่งเดลยบนสั่งน้ำหนักตาสัง่งบอซิ่งพี่น้องซิ่งคือตาสั่งเรือพี่น้องเด้อาาเพศาราวันละคราาเพศาราวันละครเ,เนะาะจะได้สั่ง ซิ่งนี่คือตาสั่งพี่น้องบอน,นี้ก็สีหไ่ขึ้นมาเนี่ยถนนก็นได้คนใดที่มีรถบรรทุกเฮ็ดธุรกิจนี่คืออย่างเงนเขาเช่าตุกบดอดอนเนาะต้องเสียภาษีต้องเสียนี่แนะนี่พี่น้องนี่เครยกเท่นเหล็กมาวางไว้ ตอนการสอบใบขับขี่องพอพอดีเหมือนี่กะถือว่าลาบหลือไปด้วยดีเนาะถาลับไปขับขี่อีกที่คืออาทิตย์หนาเนาะพี่น้องเนาะขาใส่ใจกับเบ็ดเซ็ตอยู่ในสามล้านหนึ่งแสนกีบพี่น้องจ้ากับประมาณสี่พันหกร้อยห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเอาบ่มีปายทะเบียนดยน้เขาต้องไปเซาายทะเบียนเขามาแปะไว้เนาะพี่น้องค่ะเซาายทะเบียนกันหนึ่งแสนกีบกับร้อยห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนะาะก็ถือว่าภารกคิดกับรู้วงไปด้วยดีเนาะพี่น้องเกี่ยวกับหลดกับรางเขา อ่ามีโครงลังค่ามีบอนอยู่แล้วแลวก็มีบอกการถักเช้าความปลอดภัยเข้ากะติดวก้องวงจรปิดเป็นเหตุเรียบร้อยเนาะแลวก็เหตุว้กับขี่เพื่อการสัญจอให้ถูกต้องตามกฎหมายเนาะพี่น้องเขาต้องเข้าหลบกฎหมายเนาะพี่น้องเนาะกฎจราจรกับสาคัญเน๊ะในการใส่รถใส่ถนนเนาะไอเพราะฉะนั้นเขาต้องเหตุให้ทุกทิ้งทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎหมายกะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเข้าเข้าหลบกฎหมายเข้าก็ชิอยู่ใน ที่นั่นๆแบบสบายใจเนาะโอเคพี่น้องบายบายสำนีก่อนเด้อ